I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอนPG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมงัวกระโดดนะครับนะก็คลิปนี้นะครับ เล่นตามคำขอคนดูนะครับนะ ก็โอเครู้เรื่องนะครับใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับวัยรุ่นนะ วันนี้จัดตามคำขอคนดูเลยนะครับงัวกระโดดโลดเต้นปังนะครับนะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็พาทุนมา400นะครับนะ จะมาจัดแบบ เบาๆแล้วกันนะครับนะขอเดินแบบเต็มกระเบลนะครับนะ ก็โอเคนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับวัยรุ่น ก็ไปที่เบส10แล้วกันนะครับนะขอแบบ หมุนอัตโนมัติไปเลยแล้วกันเพราะว่าเราจะได้พูดโม้กันแบบยาวๆนะครับไป30รอบพอ เอาเกือบกระโดดไปแล้วไหมล่ะไม้แรกนะครับ <laughs> ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้เท่าไหร่นะครับ เอากระโดดเฉยเลยนะครับนะวัยรุ่นนะ ก็เกมนี้นะครับ ถ้ามันลงตรงกันทุกช่องนะครับมันก็จะได้คูณ10นะครับทุกคนวัยรุ่นนะทุกคนวัยรุ่น รู้เรื่อง ซองเปาลงนี่บันเทิงเลยนะ คือต้องลงเหมือนกันหมดทุกช่องนะครับไม่ว่าจะข้างนอกหรือข้างในนะมันก็คูณ10หมดนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ไม่ว่าจะหมุน ในงัวกระโดดหรืองัวนอกกระโดดนะครับถ้ามันเต็มช่องเนี่ยครับมันก็จะคูณ10นะครับวัยรุ่นส้มไม่เอานะส้มไม่เอานะ ไม่เอาส้มนะอ้าวอะไรวะเนี่ย เกินไปกูนะ โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โหเกินไปมาอย่างนี้เกินไป กระโดดอีกแล้วเฮ้ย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  งัวกระโดดบ่อยจัดนะครับวันนี้เอาเรื่องนะครับนะ ก็เล่นตามคำขอคนดูนะครับนะปกติผมไม่ค่อยเข้ามาเล่นเลยนะเกมนี้นะ คือถ้าไม่มีใครขอหรืออยากดูอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่มาทำนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแนวนี้นะ เกมแบบว่าที่ไม่ชอบก็คือเกมงัวแล้วก็เกมหนูทองนะอะไรประมาณนี้เพราะว่า ไม่ค่อยชอบว่ามันกระโดดแล้วมันไม่ค่อยแตกอะประมาณนี้อะ รู้เรื่องนะ แต่ถ้าคนดูขอมานะครับผมก็จัดไปนะครับใครอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะวัยรุ่นนะ 400นี่จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคลิปนี้ลงแน่นอนนะครับเพราะว่าคนดูขอมานะอ่ะจัดไปครับผม ทำรอบเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคนดูขอมานะครับแล้วก็ลงทุกคลิปนะครับไปรุ่นนะ อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผมนะแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ โอเคก็ตำลึงนะครับมันจะแพงสุดแล้วนะ แต่แถวบ้านผมก็ประมาณโล45นะโล40ต้มเลือดหมูอร่อยเชียว ต้มใส่เลือดหมูอร่อยเชียวนะครับนะคนละตำลึงกันแล้วบักปอบ เอาหลอกนะครับรอบนี้โดนงอหลอกเฉยเลยนะครับไปรุ่นนะ อะไรกับนี้ โล่งนิ้วไปหนึ่งทีอักแป๊กไปเลยนะครับ อ่ะโอเค อ่ะไปขออีก10รอบเดี๋ยวจะขึ้นเบส20แล้วนะ เฮ้ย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 อังเปาอังเปาอังเปาเอาเต็มกาลาบิวว้าวว้าวว้าว ขึ้นไปวะนะแตกนอกเชยเลยนะครับ เมื่อกี้กะว่าจะปรับเบสขึ้นแล้วแหละทุกคนโอ้โห เกินไปนะครับ กะว่าจะปรับเบสขึ้นสัก20แล้วเมื่อกี้ คูณ10นะครับเป็นไงเอาเรื่องเลยครับ 1,000 นะไปรุ่นนะ โอเคไปดูกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะวัยรุ่น โอ้ยงัวกระโดดบ้างเนาะงัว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 อย่าลืมกระโดด เอาแล้วไง ลืมกระโดดอีกแล้วนะครับ โอ้ยบักปอบมึงอะไปขอ30ไปเลยแล้วกันนะครับนับมา30รอบนะครับมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรแจ่มๆมาหรือเปล่านะครับวัยรุ่นนะ โอ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง600เปล่า เต็มคาราเบลเหมือนกันนะ ตำลึงนะครับมา จังหวะนี้งัวไม่กระโดดเลยนะครับวัยรุ่น เกินไปวะนะ เลี้ยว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 เนี่ยครับมันบอกว่าเลี้ยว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 เนี่ยครับนะ เอาแล้วทุกคนเอาแล้วนะครับพ่อรัวๆเลยนะครับ <laughs> วันนี้ปามา400ตั้งเป้าไว้สัก 2,000 แล้วกันเฮ้ยกระโดดหลอกเก่งจริงๆเลยนะวัยรุ่นนะ กระโดด กระโดดแล้วนะครับจังหวะนี้มาขอคูณ10หน่อยสักรอบหนึ่งนะขอเต็มทุกช่องนะครับวัยรุ่นนะ ไม่เอาส้มนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยงัวกระโดดไม่เต็มเลยนะ โอ้โหนึกว่าจะกระโดดอีก มันหลอกเก่งเหลือเกินนะครับวัยรุ่น ขอแค่ 2,000 นะ จะมาไหมน้อบักปอบมึงเอ้ยดูโอ้โหเกินไป เหมือนเริ่มจะดูดด้วยนะ อ่ะโอเคเอ้ยถึงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยกระโดดกระโดด กระโดดเฉยเลยนะครับมา อีกเกนเฮ้ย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 โจะโจะโจะโอ้โห ไม่เคยได้ตำลึงคูณ10นะ โอ้ถ้าคูณ10นี่บันเทิงแล้วมึงเอ้ย ปอกปอบมึงเอ้ยมีหนาวนะครับ <laughs> ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา อังเปาก็ยังดีเว้ยเฮ้ย เฮ้ยขอ เอาแต่คาราบิว สุดไปเลยครับผมเอาไปเลย1นิ้วโป้งและก็2นิ้วโป้งเอาไปเลย นะครับโอ้โหเป็นยังไงงัวเดฟนะครับโอ้ย มันจะประมาณนี้นะทุกคนนะโอ้ยงัวเอาเรื่องนะครับมอมอนะครับรักนะมอมอนะครับ <laughs> โอ้ยสุดจริงๆนะครับนะอ่ะโอเคนะครับไม่ไปต่อแน่นอนนะครับก็หยุดไปเลย <laughs> โอ้ยก็สุดนะครับเกมงวนนะรักนะมอมอนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับวัยรุ่น ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็โอ้โหสุดจริงๆทุน400นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกลูกหวานเจี๊ยบ